พาพี่น้องมาดูรถอ่าแมคโครใหญ่เนาะอันนี้เป็นเขตเทศบาลเนาะนี่เป็นสระใหญ่ของเราเนาะนะคะ อุ้ยเพิ่นสิเคลื่อนไปใส่นี่ มานี่อยู่บ่ เอา มาพี่อยู่บ่ตา มาเฮ็ดพี่อยู่บ่ มาพี่บ่ ขยับออกค่ะจังสัน เนี่ยเพิ่นทำงานเด้อพี่น้องนี่ฮอดเวลาทำงานของเทศบาลเนาะ แล้วก็จะตัดให้สั้นตลอดเนาะอันนี้ก็คือรถ เพิ่นจกเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังจกสาหรือจกหยัง เฮาก็สิไปเรื่อยๆเนาะไปไปอยู่ฝั่งพุ่นดีกว่า ไปอยู่ฝั่งพุ่นจะถ่ายง่ายกว่ากัน ไปจอดฝั่งพี่ดีกว่า ว่าสิออกไปทงหน้า แต่เห็นบรรยากาศโอ้น่าเบิ่งน่าชม พาพี่น้องมารับชม เดี๋ยวเพิ่นสิจกเอ่อ ดินจกหยังให้เบิ่งเนาะ รถแมคโครใหญ่พี่น้องเบิ่งโอ้น่าเบิ่งมากเลย บรรยากาศดีมากเลย เราต้องขยับรถออกเนาะเพราะว่าเป็นที่ทำงานของเขานะคะ นี่เพิ่นจกสาเด้ ตรงนี้ตอนนั้นลงไปงมหอยอยู่เด้ตอนนั้นหอยหลายหลายเด้พี่น้อง นี่ อ่ะเจ้านกน้อย เจ้าทำอะไรจ๊ะ โอ้เราไปเลือกจอดตรงที่เอ่อเขาจะทำงานพอดีเมื่อกี้นี้ก็เลยได้ขยับออกมา เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งเด้อล่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวยงามบ่ มือยักษ์
โอ้ยยังแพ้ก่อนไปเลย
<laughs> ฮะ
ยังแพ้ก่อนไหมล่ะ
ถ่ายเอารถ
โอ้ย
เอ
ครับครับครับ
อย่านย่านบ่รอติ
เป็น
โอ้ยรอรอรอ
เก่าแล้ว
ถ่ายเอารถถ่ายเอารถ
อายุห้าสิบกว่าแล้ว
หืมสิเฒ่าหยังซ้ำนี่ นั่นนั่นไปแล้วไปแล้วออนซ่อนตีนตะขาบแนวเนาะ สุดยอดเลยพุ่นนะเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเท่านี่
โลก
ลอกคลอง ลอกหน้า
โลกหนาข้าว
อ๋อลอกหน้า
เรียนมันสวยงามแม่
แม่นอยู่ มันขี้ร้ายข้อยก็ว่าอยู่ <laughs> ก็ดีแล้วล่ะเพิ่นมาเฮ็ดพัฒนาขึ้นมาแหน่มันรกรกขี่รถบ่ได้
เอาก็จักอย่างเนี้ยมันอยู่เนาะ
เออ แม่นอยู่รกคักช่วงว่าหันเป็นตาย้านพร้อมเด้ป่าก็หลายๆขี่รถไกลมาก็ย้านเขาดึงลงข้างทาง
เอา
<laughs>
แต่นี่แต่ผมรถไถของไปเกียรติก่อนคือเลย
เออ นี่ต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องนี่คือเขตเทศบาลเสลภูมิเราเนาะนะคะ นี่เห็นบ่เพิ่นกำลังเฮ็ดเมื่อกี้นี่ก็ไปถ่ายอยู่หน้าโรงพยาบาลมาแล้ว พู้นน่ะ ตีนตะขาบเลากำลังหมุนลุ่นๆๆพู้นพู้นน่ะ ว่าสิออกไปทุ่งนาแต่ว่าเห็นรถเอ่อแมคโครจกโอ้เป็นตาเบิ่งแท้ว่าซั้นเลยถ่ายวิดีโอก่อน <laughs> เอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะบรรยากาศดีดีแต่กี้นี่มานั่งเป็นตอนที่ว่ามันมีน้ำนั่นมัน หอยหลายหลายเด้นี่หอยไอ้หอยจูบนั่นเอาไปเลี้ยงอยู่ เคยเอาไปเลี้ยงอยู่พ่อแม่เลา พ่อแม่เลาอั่นเทอ่างออกแต่กี้นี่หลายหลายเด้หอยจูบอยู่นี่หอยหน่วยน้อยน้อยนั่นมางมอยู่เด้แต่กี้ นั่นเลากำลังจก บังกกไม้เนาะมันก็ยับมาทางนี้นิดนึง ดูมือใหญ่เขานะพี่น้องดู บังกกไม้ บ่เห็นบังกกไม้อยู่ช่วงนี้หันหน้ามาทางนี้ก็อาจจะเห็นเนาะ มันเวียงมาทางนี้อีก
ถามเบิ่งต่อมันดึงปอด
บึ๊บ บึ๊บ กำลังเคลื่อนแล้วพี่น้องกำลังเคลื่อนพ้นแล้ว ฮึบฮึบ นี่ตอนนี้เทศบาลเพิ่นกำลังทำงานนะคะได้เวลาทำงานของเทศบาลเนาะ อันนี้ก็คือ รถแมคโครใหญ่เพิ่นมาจกเพราะว่า มันมันรกรุงรังมาโดนแล้วเนาะนะคะเพิ่นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลอกหน้า เอ่อสิ่งที่บ่สวยงามออกเนาะนะคะ เคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วเนาะเคลื่อนไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ฮึบอุ๊บฮึบ ฮึบอุ๊ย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 อะไรอะอะไรอะ